นี่คือแชมป์นะครับ
และโรงเรียนที่ได้ตำแหน่งแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่
ได้แก่
ได้แก่
สังขะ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  สังขะ
โรงเรียน สังขะจังหวัด น้องๆจากโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์
แน่นอนครับแชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นอันแน่นอนแล้วครับ โรงเรียนสังขะจากจังหวัดสุรินทร์ครับ จุดชมตรงนี้ก็คือพิกัดหมู่แปดตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับโอ้โหสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีครับ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับ
และอีกหนึ่งปรบมือดังๆให้กับอีกสองโรงเรียนของเราศึกษานารีค่ะและโยธินบูรณะค่ะ
เอาแชมป์มาฝาก อำเภอสังขะครับ โอเคเก่งทั้งสามโรงเรียนนะครับให้กำลังใจ